เวลาจะเปลี่ยนต้องทำยังไงบ้างนะคะ เปลี่ยนบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ เราก็จะต้องมีเอกสารเซ็นนะคะว่าหุ้นของนาย A นาย B เนี่ยเราจะโอนให้ใครนะคะ ใครจะเป็นคนถือเนาะแล้วคนที่ถือหุ้นเนี่ย คนนี้จะต้องเข้ามาเป็นกรรมการด้วยไหมถ้าเราจะเอาออกเนาะเขาเป็นกรรมการอยู่ด้วยไหมเขาจะต้องเป็นกรรมการที่จะต้องลาออกไปจากอำนาจกรรมการลาออกไปจากผู้ถือหุ้นไหมนะคะก็บางทีมันอาจจะสัมพันธ์กับนอกจากถอดรายชื่อผู้ถือหุ้นออกแล้ว มันจะสัมพันธ์กับการถอดรายชื่อกรรมการด้วยนะคะก็จะต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะคะเราอาจจะมีผู้ถือหุ้น4คนกรรมการ4คนก็ได้ อันนี้ไม่ได้ผิดค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยในบริษัทเราเนี่ยจะต้องมีกรรมการ1ท่านค่ะ มีอำนาจในการลงนามนะคะต้องมีกรรมการท่านมีอำนาจในการลงนามในการเซ็นเอกสารเป็นการคนรับรองรายการต่างๆ สมมติมีกรรมการอยู่4ท่านแต่เราบอกว่าเราใส่ไว้เฉยๆนะ แล้วด้านล่างเรามาเขียนอำนาจกรรมการว่าคุณพิษเนศเป็นคนลงนามคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีก3ท่านมีชื่ออยู่ในกรรมการแล้วอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เอาแค่รายชื่อผู้ถือหุ้นเข้ามาใส่แล้วมาใส่กรรมการเฉยๆเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ อะไรใดๆนะคะ เราอยากจะเอากรรมการ3ท่านนี้ออกจากตำแหน่งกรรมการได้ไหมคำตอบคือได้ออกได้ทั้ง3ท่านคำถามต่อมา3ท่านนี้ออกจากกรรมการแล้วยังไงต่อคะเขายังจะเป็นผู้ถือหุ้นเราไหมเราบอกว่าไม่เป็นแล้วครับเราก็จะเอาคนนี้ออกจากกรรมการด้วยออกจากผู้ถือหุ้นด้วย พอเราจะเอาเขาออกจากผู้ถือหุ้น3ท่านนี้นะคะหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยเราจะให้ใครถือต่อนะคะเราก็ต้องทำรายการเปลี่ยนสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะเขาจะได้ถือหุ้นได้มากขึ้นเนาะเราอาจจะแบบโอเคหุ้นทุกอย่างเราซื้อคืนเราคืนหมดเลย เราคนเดียวเราอาจจะถือ 9% แล้วอีกคนนึงอาจจะถือแค่ 1% อันนี้ก็จะถือว่าเป็นจำนวนครบถ้วนแล้วค่ะว่ามีกรรมการ1ท่านผู้ถือหุ้น2ท่านเนาะสัดส่วนหุ้นก็จะทำรายการเกลี่ยมานะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะผู้ถือหุ้นต้องมี2ท่านนะคะและกรรมการจะต้องมี1ท่าน กรรมการจะอยู่1ในผู้ถือหุ้นนะคะดังนั้นจะมีแค่2ท่านนี้ก็สามารถทำได้เนาะหรือเราบอกว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยมีเพื่อนมาร่วมลงทุนด้วย เราจะมีผู้ถือหุ้น2คนค่ะและเราจะมีกรรมการ2คนได้ไหมแล้วเราต้องเซ็นเอกสารพร้อมกันได้ไหมคำตอบก็คือได้